มันตรงยังไงเนี่ยตรงกี่โมง หวยอาจารย์ หวยกลัวอะไรกูยังไม่ได้ใบ้หวยเลยหวยอะไรกะกูไปใบ้หวยใครตอนไหนกะ แปดเก้าสาม ออกแปดหกสามมันตรงตรงไหนแปดเก้าสามออกแปดหกสาม ตรงกี่โมง กูไม่เห็นมันจะตรงเลย เนี่ยปัญหาพวกมึงเนี่ยคือมึงปัญญาอ่อนเนี่ยปัญหาพวกมึงเลย กูให้อ่ะถ้ากูให้จริงแปดเก้าสามแต่ออกแปดหกสามมันตรงตรงไหน มันตรงยังไงเนี่ยตรงกี่โมง มึงนะมันตีเลขชอบไปกลับกันกูเห็นอีเจ้าหวยใบ้หวยต่างๆที่มันแม่นทุกวันนี้เพราะพวกปัญญาอ่อนพวกมึงปัญญาอ่อนนั่นแหละ อ๋อตีลังกาแปดเก้าสามไปแปดหกสามกับเก้าเป็นหกปัญญาอ่อนนั่นแหละความปัญญาอ่อนของพวกมึง ทุกวันนี้มึงเลยบอกว่าอีคนใบ้หวยถูกหวยอาจารย์พวกมึงที่ให้หวยมันเลยถูกกันหมดนี่ไงมึงก็เลยไปกราบไหว้บูชาศรัทธาเขาเพราะความปัญญาอ่อนพวกมึงไปนั่งกลับเลขกัน แล้วก็ไปหาว่าเขาแม่นเขาให้ถูก ผิดตัวหนึ่งกูก็ว่าไม่ถูกแล้วมันจะมาแม่นหาอะไรแต่แค่กลับเลขจากเก้าเป็นหกใครจะคิดได้พวกมึงเนี่ยโหมหัศจรรย์ กูเชื่อพวกมึงจริงๆ ความมโนเพ้อพบนี่ ใครจะคิดได้แบบพวกมึงกูถามแค่เนี้ยกลับจากหกเก้าเป็นหกกูยังคิดไม่ได้เลย มึงไปคิดกันยังไงเอ้ยอาจารย์แปดเก้าสามเก้ามันตีเป็นหกได้มันตีลังกาได้กูตีลังกาดีกว่าใครจะคิดได้แบบมึงอะกูถามแค่นี้มหัศจรรย์ในการตีเลขสุดๆมึงรู้ได้ยังไงว่ามึงต้องกลับหรือไม่กลับคำถาม โอ้โหมึงคิดได้แบบซับซ้อนมาก เก่งฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินกูอยากจะแนะนำเอาความเก่งมึงไปทำให้เกิดประโยชน์กับเงินทองในชีวิตมึงเถอะ โอ้โหกูละสุดยอดจริงๆ กลับได้มหัศจรรย์มาก แม้กระทั่งเก้ากับหกมึงยังตีลังกากันได้ว่าเออมึงยังกลับหน้ากลับหลัง กูว่ากลับด้านเนี่ยกลับเลขท้ายเลขหน้าสลับหน้าสลับหลังเนี่ยกูว่ามหัศจรรย์แล้วนะมึงกลับเก้าเป็นหกสมหัศจรรย์กว่า กูยอมพวกมึงเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆ